สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ วิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่ที่เสาเขียวนะครับ วันนี้ทางเซิร์ฟ ARK T ศูนย์ เจ็ด TH PVX ก็จะได้จัดกิจกรรมอีกแล้วนะครับ กิจกรรมครั้งนี้เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มันก็จะอยู่ใน เดี๋ยวกันครับ ป่าแดงมาทางไหน ทางนี้นะครับ ก็อยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็คือก็ถ้าเห็นชื่อคลิปก็จะรู้แล้วนะว่ากิจกรรมถล่มบ้าน admin นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราบินเข้าไปดูในป่าแดงนะครับว่าจะอยู่บริเวณไหนนะครับ ก็น้องๆในเซิร์ฟก็คงเห็นแล้วบ้างนะครับว่าสร้างมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาสร้างกันนะครับ เอาเวลาว่างมาสร้างกันนะครับ ตอนนี้ก็เอสซิดากับน้องฟิล์มก็ช่วยกันสร้างอยู่นะครับ น้องฟิล์มน้องฟิล์มก็เป็นผู้ช่วยของ admin นะครับ มาช่วยแบบมาครับกระสุนให้นะครับ วางป้อมนิดหน่อยนะครับ เราบินกันไปเลยนะครับว่าจะอยู่บริเวณไหนนะครับ ก็กิจกรรมถล่มบ้าน admin ก็จะจัดบ่อยอยู่นะครับ แต่ช่วงช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับ เพราะมันแบบช่วงยุ่งๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็มีเซิร์ฟเดียวนะครับ เป็นเซิร์ฟ PVX นะครับ ตรงกลางก็จะมี PVE PVP อยู่ตรงกลาง แล้วก็มี PVE อยู่รอบๆนะครับ น้องๆ พี่ๆ คนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทัก Facebook มาได้นะครับ ก็เซิร์ฟก็จะรองรับคนได้ สามสิบสอง สล็อตนะครับ อนาคตก็จะเพิ่มสล็อตขึ้นนะครับ ถ้ามีคนแน่นเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็พอรับไหวอยู่นะครับ ประมาณ สามสิบสอง สล็อตนะครับ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันครับ ตอนนี้เราก็จะพากันไปดูว่าหน้าตาของบ้าน admin ที่ให้ผู้เล่นในเซิร์ฟมาถล่มเป็นยังไงนะครับ ก็กิจกรรมครั้งนี้ก็จะมีของรางวัลเล็กน้อยของจาก admin นะครับ ก็ว่าจะให้ทีเล็กบัค damage สามพันอะไรไปนะครับ แล้วก็พวกฟีโรโมนเล็กน้อยๆนะครับ มาร่วมสนุกกันได้นะครับ จำได้ว่าอยู่ในกลางๆป่าแดงนะครับ เดี๋ยวเราบินไปนะครับ อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวขอหาสักครู่หนึ่งนะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับ เห็นเหล็กแล้วนะครับ เดี๋ยวขอหาสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้ในป่าแดงมืดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสายไปหา admin สีดาเขาเลยนะครับ น้องมาแล้ว เอาบักกันหมดแล้วมั้ง
ไม่บักพี่ไม่บัก
บักไหมครับ
เฮ้ย พี่พี่หาบ้านกิจกรรมไม่เจอว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่
น้องยิงน้องยิงผู้ได้ไหม
ต้องไป
ลองยิงผู้ได้ดิ
พี่ เฮ้ยไปไหนเนี่ยพี่
อ๋อเลยไปทางโน้น
<laughs> ผมมาครั้งเดียวผมก็รู้จุดแล้ว
อ่ะ
พี่บินบินมาทางเสาเขียวไง
บินไปทางโน้นน่ะดินั่นน่ะ
เห็นพี่ไหมเนี่ย
ยังไม่เห็นออก
พวกตกมาทางไหนก็ทางนั้นเลยครับ
ยิงยิงผู้ยังน้อง
โอ้ย
นี่นะคะ
ยิง
โอ้สว่างพระอาทิตย์เลย เดี๋ยวผมยิงให้อีกรอบหนึ่งครับ
อันนี้ร้อนตา สวยงามตะการตาจริงๆบนต้นไม้มันอะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ หลงแล้วว่ะ
นะ
มันจะอยู่ ตรงถ้ำพิษเลยใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างบนถ้ำพิษอ่ะ
อ๋อยังไม่ถึงน้อง อีกไกล ทางนี้ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ารูปร่างหน้าตาของบ้านกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ โน่น บินยังไม่ถึง
ไม่ถึงอะไร
เดี๋ยวผมยิงบอกจุดอีกหนึ่งรอบ
โน่นน่ะแสงอยู่โน่นน่ะ เราตอนนี้เราเห็นแสงแล้วนะครับ ผู้ยิงมาแสงมาแต่ไกลเลยนะครับ
โอ้แต่ไกล แล้วพี่ต้องบินไปไกลแน่เลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงเขาไง
บินไม่ถึงหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมบินไม่ถึง
นี่นะครับก็คือบริเวณบ้านกิจกรรมนะครับเป็นแสงสีจ้าๆนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางๆป่าแดงครับบนถ้ำพิษนะครับ ก็น้องๆในเซิร์ฟเห็นคลิปเราก็ไปโพสต์ในกลุ่มแล้วก็มาถล่มกันได้นะครับ น้องกิจกรรมจะเปิดถล่มวันไหน ลงคลิปก็เปิดถล่มเลยเหรอ
หลังจากลงคลิป
ลงวันนี้ก็ถล่มเลยใช่ไหม
ใช่
ก็ประมาณนั่นแหละ
ผมไม่รู้เรื่องค่ะ
น่าจะไม่เกินไม่เกินหกโมงหรอกมั้ง นี่นะครับก็เป็นรูปร่างหน้าตาของบ้านกิจกรรมนะครับ น้องปรับแสงได้ไหม มืดมากเลย
ใช่
มัน
ฝนจะตกไงมันก็เลยแบบดูหน่อย
มันจะตกมืด นี่มาแล้ว
ผมบินด้วยครับ
นี่นะครับก็คือ
อืม
หน้าตาของบ้านกิจกรรมนะครับ ไหนน้องฟิล์มไหน น้องฟิล์มรัตภูมิขอเพลงหน่อย นี่นะครับก็บ้านกิจกรรมก็อยู่ตรงกลางตรงนั้นนะครับ ก็มาถล่มมาพังเตียงชื่อของใครพังเตียงก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับ ก็จะมีเตียงอยู่กลางบ้านนะครับ ถล่มแล้วก็พังเตียงให้ได้นะครับ ก็จะรับของรางวัลไปเลยนะครับ ก็ทักมาขอของจาก admin ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ ก็คงไม่ยากเกินไปนะครับ ถ้าสำหรับสาย พี วี พี นะครับ สัตว์นี่ไททันน้องให้ใช้ไหม ครับไททันนี่ให้ใช้ไหม
อ่าถ้าท่านห้าม
ไททันห้ามใช่ไหมสัตว์อื่นได้หมดเลยเนาะ
อืม สัตว์อื่นได้หมด
ไททันขี้โกง ไททันขี้โกง
ไททันมันโกงใช่ไหม
แต่ท่านโกงไป
มันกระทืบแป๊บเดียวมันก็แตกหมดแล้วเนาะ
ใช่
นี่นะครับก็คือ บริเวณถล่มกิจกรรมถล่มบ้าน admin นะครับ ไม่รู้ว่าจัดครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จัดเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเวลาสร้างนะครับ ก็ป้อมก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ป้อมมีประมาณสักกี่เสาเนี่ยเนาะกี่ป้อมเนี่ย
เจ็ดเจ็ดแปดเสา
เจ็ดแปดเสาเสาละแปด
โอ้ยเยอะ
อ่า
แปดป้อม ก็ไปคูณกันเองนะครับ มีประมาณนี้นะครับ
แล้วก็บนต้นไม้อีกหนึ่งสองสามสามอัน
บนต้นไม้นี่กี่ป้อมฟิล์ม
ต้นไม้มีสี่ครับ
สิบ สิบหรือสี่
สิบบ้าง
ต้นไม้มีสี่ครับ
สี่เองเหรอ
สี่อ่า
ก็
สี่เองเลยเพื่อน
ตอนนั้นบอกว่าสิบไม่ใช่เหรอ
ฐานไงนับตรงฐาน แต่ฐานหนึ่งก็มีหลายป้อมเลยนะ
ใช่ นับนับหนึ่งฐานเนี่ย มีวางป้อมไว้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ใช่
ก็ตอนนี้เราก็บินมาวนดูให้นะครับ
มันก็มืดหน่อยอ่ะฝนมันตกอ่ะ
ใช่ บินบินวนดูว่าบริเวณบ้านกิจกรรมเป็นรูปร่างหน้าตาไงนะครับ ก็หลังจากที่โพสต์คลิปลงใน YouTube กับโพสต์ในกลุ่มของเซิร์ฟก็มาจัดถล่มกันได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็น บริเวณของกิจกรรมถล่มบ้าน admin นะครับ ของรางวัลก็เล็กน้อยๆนะครับ มาร่วมสนุกกันได้นะครับ
ของรองของรางวัลกล่องของขวัญหนึ่งหมื่นกล่อง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้สนับสนุนใจดีน้องฟิล์มรัฐภูมิออกเอง
<laughs> อย่าครับอย่าอย่าไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์
แค่ให้ทีเล็กบัค damage สามพันกับอะไรนะชุดเทคชุดอาร์เทคของมันอะ แล้วก็
อ่ะ
อะไรพวกฟีโรโมน
มันอ่ะ
วิโรโมนอย่างละยี่สิบ
อย่างละสิบก็พอแล้ว
<laughs> ลูกอมสิบเม็ด
ก็เอามาเล่นสนุกสนุกกันนะครับ น้องๆคนไหนเห็นคลิปก็มาร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ กิจกรรมน่าจะคงไม่เกินประมาณหกโมงวันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากอัดคลิปเสร็จก็จะไปตัดต่อนะครับ ตัดต่อแล้วก็ไปโพสต์ใน YouTube นะครับ ลงคลิป เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาชมดูบริเวณถล่มบ้าน admin แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
เรียบง่าย อืม